วันนี้เป็นครั้งที่42ตรงกับวันที่21ธันวาคม2568ข้าพเจ้าในอนุวงศ์เวียนผีทั์ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาจารย์ยิบบูชาแด่องค์พระความปฏิเทวราเจ้าองค์หลวงปู่สำเด็จรุ่นหลวงปู่มณเดลหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดมามณีขอทเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมมาอนุโมทานาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต์ต่อไปนะบทสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวารีโสอัตราคัจฉันตุเทวดาสัะธรรมมุนีราชสัตว์สุนันตุสักขโมกขังสเกกาเมจารูเปกีริสิขารัตเตจันตัลีเขวิมาเนทีเปรัตเถจคามีตารูวะนาคะในคิห่าวัตถุกวิเขเต ผมมาจะยันตุเทวาช่าราชารรวิบสเมยะขะคันทัพนาคาติันตาสันติเกยังมุนิวารวัจะนางสาทวเมสุนันตุธรรมะสวนรค์การุอมยัมพัทันตาธรรมะสวนรค์การุอมยัมพัทันตาธรรมะสวนรค์การุอมยัมพัทันตาบทสวดน้มักรลสิทธิคาถาหนมอดศัสสะ์สภะขวัตตัวรหัสตัวสมาสัมพุทธัสสะนมอดศัสสะ์สภะขวัตตัวรหัสตัวสมาสัมพุทธัสสะนมอดศัสสะ์สภะขวัตตัวรหัสตัวสมาสัมพุทธัสสะ บทส่วนสัจจกิริยาคาถานตทีเมสานังอัญญงพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหังตุสัพพทานัตทีเมสานังอัญญงธรรมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมหังตุสัพพทานัตทีเมสานังอัญญงสังคฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมหังตุสัพพธาบทส่วนมหาการุณิโกนาโถติอธิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัตตายาสัพพะปานินังป pues huh? oh. uh ูเรตวาปารมีสภาวะปตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหตุสภูปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสภาพะปานินางปูเรตวาปารมีสภาวะปตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหตุสพูปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสภพพะปานินังปูเรตวาปารมีสภาวะปตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัจเจนะมาหตุสพูปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวันเมสูตังเอกังสัมมายังพระควาสเกสูวิหารติกะเประวัตถุสเมิงมหาวันิมหาตาพิคุสังเคียนะสติงปัญจมาเตหิพิคุสเตหิสัพเงเหวะอระหันเตหิทัศหิจาโลกทาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปติจารพันติพระวันตังรัตนายาพิคุสังกัญจั อัตโคจะตุนังสุทาวาสกายิกานางเทวานังเอตระหูศรียังโผลปคจวาสเกสุวิหารติกับปีราวัตุส밍มหาวเนมหาตาพิคูสังเคนะสติงปัญจมัตเตหิพิขุสเตหิสเปเหวว่าอรหันเตหิทาสหิจะโลกาทาตูหิเทวตาเยโพเยนะสันนิปติตาหุนติปะจควันตังขัตสนายะพิขุสังคัญจะยานุนามมยมปิเยนะพะควาเตนุปัสังกเมยามะอุปสังกมิตวารพระควาตุสนิเกปัจเจกะคาถาพาสัยยามาติ อาตโคตาเทวตาเสยยะธาปินามาภะระวาปุริโสสัมมันชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสัมมิทเชยยอเอะเอวะเมวะสุทธวาเสยสุเทเวสุอันตระหิตาพระคพระวาโตปุระโตปาตุระหังสุข อาตาโขตาเทวตาพระขวันตังอภพิวาเทตาวาเอกมันตังอถาัางสูเอกัมมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระวัตโตสันติเกออิมังค์ถังอาภาสิมหาสามัสมโยปวนาส밍เทวกายาสามมาคตาอาคาตมหาอิมังทำมะสามายังทักขิตาย,ยวะอปราชิตาสังนติ อาตะโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตะพิคโมสมาถังสูจิตตังอัตโนโอุชุกมะกังสูสารถิวะเนตานิฆาเหตวาอินทรย,ยานิรักขันติปันทิตาติอัตะโขอปาราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตาวาขีรังเฉตาวาปะลิขังอินท่ขีรังโองหัจจะมะมเมชาเตจารติสุทาวิมมาราจขุมตาสุทันตาสุทูนาคติ อาตโขอาปาลาเทวตาพระกวโตวสันติเกอีมังคาถังอาภาสีเย,ยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนาเตคามิสันติอาปยายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกาอย่างปริโพเลสันติติอาตโขพระวาพิขุอามันเตสีเยโพเยนะพิยยพขเวทัสสูโลกตาดูสูเทวตาสันนิปริตาหนติตาถาคตังทศนายยาพิขูสังกัจกั เยปีเตพิกเวอเหสูงอติตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปเิตตอเหสูงเสยยถาปิไมหังเอตาละหิเยปีเตพิกเวพระวิสันติอนาคตามัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตเตสัมปิพระควันตานังเอตัปรมาเยวเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตาละหิอาจิกิสามีพิกเวเทวกายนังนามานิกิตายิสามีพิกเวเทวกายนังนามานิเทศิสามีพิกเวเทวกายนังนามานิ ตดำโซนาถาศาุกรังเมนาสิกะโรถาภาศิสามีติเอวัมพันเตติโขเตพิโผลพระขา,าวโตปัจจโสสงพระคา,าวเอตตะทะวจะ สีโลกามานุกัสสามียะถาภูมาต่ทัศสิตาเยสิตายคิริขปนาฏไปหิตตาสามาหิตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมาหังสาพิสัมพุโนลโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนานาวิราพินโยปัญจเตยตาบาลเวเนกัปิลวัฒน์เปตาโตอมันตยี่สถาสาวะเกศศาสนาเตเทวะกายาพิกันตาเตพิชานาถาพิคโวเตจะตับปะมากรุงสุตวะพุทธศาสนาังเตสัมปาตุลัหุ ยานังอามานุสานาทัศนังอัปเปเกสัตตะมัทธคุงสหัสสังอัตถาสัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานามัทธสงอัปเปเกนันตมัทธคุงที่สาสภาพุทธะอหงตันจัสพังอภินยาเจ้าปวักกิตวานาจักมาตะโตอมันตยิสถาสาวกเกสสาเสนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชาณธาภิคาโบเยวะหังอิจิตยิสสามิขิราหิอนุปุกโส สัตตาสหัสสาวะยัขาภูมิมากัปปิละวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสิโนมวธมนาภิกมุโภิกขุนังสัมมิติงวะนางชาสหัสสาหิมาวตายัขาณานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสิโนมวธมนาภิกมุโภิกขุนังสัมมิติงวะนางสัตตาคีราติสหัสสาวะยัขาณานตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสิโน โมทัามาาพมนะอภิกรรมองค์พิพุทธังสัมมิติว่านังอิจเจเต,เตโ,ซโซสราสสะหาญาขานานตาตะวันนิโนโอิทิมันโตชุติมันโตน,น,ตนมมันมันโตเยอะสิสิโนโมทัพมนะอภิกรรมองค์พิพุทธังสัมมิติว่านัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานตะว,วันนีโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตนะมันตตโตยะสัตโตมวทัมนาภิกขรมงภิกขุนังสามิติงวะนังกุมพิโรราชะคะนิโกเวปุรลักษณิเวสานังปิโยนังสัตตาสหัสังยะขานังปะยิรุป,ปัสสติกุมพิโรราชะคะนิโกโสภะคัาสามิติงวะนังปุริมันจัติสังราชาท้าตาระโถป,ปัสสติคันธะพะนังอธิปติมาหาราชาจะสัตติโส ปุตตากิตตสาภาโวอินธนามาหราภะอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยสัตสีโลมรธรรมนาพิการมุงพิขุนังสัมิติงวะนัง hmm ทักขีนันจากที่ส mm ังราชวิรุณหวตัดปัสสาวติคุมภันธานังอธิปติมหารราชายสัตสีโสปุตตากิตตสาภาโวอินธนามาหราภะอิทิมันโตชุติมันโตนัมันโตยสัตสีโลมรธรรมนาพิการมุงพิขุนังสัมิติงวะนัง ปัจฉิมันจะที่สังราชาวุปิรูปะโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาไรชาวญาติสัตสิโสปุตตาปิตสาผ้าโวอินทรมามาภะราอินทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสิโนมะทัมนาวภิกรรมงพิขุนังสามิติงว่านังอุตตารันจะที่สังราชาวกุบิลูตัปปัสสติญาตินานังอธิปติมหาไรชาวญาติสัตสิโสปุตตาปิตสาผ้าโวอินทรมามาภะราอินทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสิโนมะทัมนาวภิกรรมงพิขุนังสามิติงว่านัง ปุริมาที่สังท่านต่ละถั่ตั้งกินแนวน้าวิรุณหาโกปชิเมนะวิรูปะโคกุเปโนรูปตัลังที่สังจัตตารุเตมหาราชาสัมันตาจัตตารุที่สาถานธารมานาถังสุวันนี้กับปิรบัติเบเตสังมายาวิโนทหาสากุลจาริกาสถานมายากุเกนดุเวเกนดุวิภูจาวิภูโตวิภูโตสหเจนทโนกามเสตโจอากินุบันดุนี่มาดูจับปะนาอุปปัญโยจเทวะสุโตจามัตติจิตตเสโนจักันทพโพนาโลไลชัตรวัตโธ อาคูปัญจติหัวเจว่าติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเจจะราชโนคันทภาสหราชุพีโมธานาพิการโมพกขุนังสามิติวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตัจกากรรมพระรักตรลาอาคูปายาคาสหายติพิยามุนาทศรัทาจะอาคูนาคายะสัตโนเอราวนโนมหานาโคโสภาราสสามิติวานังเยนาคาลาเชสหสารันติที่พาทิชาปะิีพิสุทธาจัคขหเวหายาสาเตวะนัมชาปตาจิตตาสุปนาอิติเดศนาบังอาภาเยนตานาคาราชาลมาสิก สุปันนาตเขมมมะมะกะสีพุทโธสานาหิวาจาหิอุปะวะหิยันตานาคาสุปันนาสาระ,ะมะกลางสุพุทธังจิตาวช,ชีลาหัตเถนะสามุทังอสุราสิตาภาตวโลวาสาวาสเเตอิทิมน,นโตยะสัตสโนการลกัญชามหาพิสมะอสุราธานะเวขสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหารโทนัมปุจีสหสัสตันจัปภริปุตานังสัเพเพวโรจานามะกาสันในหิตวาพะลิงเสนาลาหุป,ปทัทถะปุปาขมุงสัมมัตยโยโยธานิปัันเตปิโกนังสัมมิติวะนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตัทาข้ามุวารุณาวารุณาเทวาสมโมจะยะสสาหะ เมตตากัลุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสตนาธาระกายาสเพนะนัตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนมาทัศนาพิการมุงพิคุนังสัมมิติงมานังเวณทูจะเทวาสัหาริจะอัสมาจะทุเวย่มาจันทสุปานิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยะสุปานิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักิตานักตานิปุรักิตาวาคูมันทวพราหกาวัสุนังวัสโวเสโทสโกปาคัปุรินท่โถท่าเสเตทาธาะกายาสเพนะนัตะวันิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตเยส มิเตวะนงังอาถาคูสหภูเทวาชาลามคิสิขาริวะอริตกาจะโลมะโลชาจะอุหม,มาปุกานิพาสิโนวารุนาสหาธรรมาจัจจุตาจะเนชากาสุเลยยะลุจลาอาคูอาคูวาสาวะเนสโนธา,าเตเตธากายาสเปนะนัตตะวนิโนอิทที่มันตัวชอ้ดิมันตัวนะมันตัวยึสัตโนมาทำมันา่ะพี่กำมุงพี่กนังสารมิเตวะนัง สมานามหาสมานามา,มานุสามานุสุตตมาคิตาปทุสิกาอาคูอาคมโนปทุสิกาอาทาโคหาระโยเทวาเยจารุหิตตวะสีนโนปะละคามหาปะละคาอาคเทวาเยสัสสีโนทาเสเตทัตทากายาสเพนนาตะวันนีหนออิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตเยสัสสีนโน โมทมนะัมนาพิการมงคพิกุณนางสามีเตีงว่านางังสุกก,กากรุหาอารุณาอาคูเวคานาศาสหาโอธาตะคายาหาปามุขหาอาคุาาเทวาวิจักขณะสาธามัตตาหารคชามิสกาจายะสัสเซโนฐานะยังอาคาปัจจุนโนโยทิสาพิวัติท่าเสตเตทัตธากา,ายาสาเพนานตตะวันนี่หน่อยอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยะสัตเซโนโมทมนะัมนาพิการมงคพิกุณนางสามีเตีงว่านังเขมิยาตุติยะ ตุสิตายามากตะกาจะยักษสสิสโนสัมพิตกาลามะเสรถาชโชติรามาจะารสวาสนิมมาราติโนโอาคูอนาอาคูปารานิมิตา,าเทเตัเสรษฐทัศกายาสเพนนะตะตบวณิโนโอิอที่มันโตชุติมัน,ตน,นตโตนะมันโตยัสซซซสิโนมาทัศนาที่กำลังที่มันนางสารมิเตว่านาง สัตเทเทเทวานิกายาสัพเพนานะตวานิโนนามันวะเยนะอคันุงเยจันเยสาธิสาสหปวุฒาชาติมากีลังโอคาตินามนาสวังทัาเขโมคะตาลังนาคังจันทังวะอคิตาติดังสุพมมาปรมโตจักปุตตาอิติมาโตสหะสันนังกุมาโรติโสจักโสภาคัสัมมิติงวะนังสหัสพัมาโลกานังมหาพมาพิตตติอุปปันโนชิติมัโตพิสมากโยยะสัตสท้าเศรษาอิสระอคูปเจกาวะสวัตติโนเตสันจามัจโตอาคาหาลิโตปริวาริโต เตจาพเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสัมมันที่ยังเอถากันถาพันธทถาลาเคนะพันธะมัธุโวสมันตาปฏิววารเดถมาโวมุจิถาโคจินังอิติตธรรมาสโนกันหาเสนาภิสัยปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานาเพระวังเยถาปามุสโกเมโขตานะยันโตสุวิชโชโวตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาศัยยมวเสตัญจาศพังอภิญญายะวะกิกิวานะจุมา ตโตอมันตยิ่สัตว์สาวะเกศสัสนีลเตมารเสนะอภิกันตาเตวิชานธาพิสาโอเตจะอาตับปะมะกะลุงสุตวาพุทธะสัสนางวีตาราเกหิปะกามมุงเนสังลมันปีอินเชยุมสัพเทวิชิตสังคามาพยาติตาเยสัตถิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตเชนสุตติบทสวดจุลละชัยยะระกรน ะโมเมพุทธเตชัสาละตะนะตะยะธรรมิกาเตชปะปสิทธิปสิเทวานารายะปะระเมสุราสิทธิพรมาจะกินทาจะจ,ะจะตุโลก,กาคาัมภีรักขกาสมุทาภูตุงขังคาจสัสภัมมะชัยยะปะสิทธิพระวันตุเตชัยยะชัยยะทอรณิทอรณิอุทะทิอุทะทีนาทินาท,นทีชัยยะชัยยะขะคณละตน นิใสนิไตรใสเสรษฐเมรุราชพลนรชีชัยยะชยยะคัมพีละสมพีนาเคะนาคีปีสาจะปูตการีชัยยะชยยะทุนนิมิตาโลคีชยยะชยยะสิงคีสุทาทานะมุขชาชัยยะชยยะวะรุณะมุขสาตาชยยะชยยะจำปาทินาคุละขันถกชยยะชยยะคัจฉคณตุลงสุกะละผู้ชงศีหะพยัคขทิปา ชายยะชายยะวะรุณณมุขยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุณะสุทธินรดีชายยะชายยะสุขาชีวีชายยะชายยะทรณีตะเลสถาสุชัยยะชายยะชายยะทอรณีสันตินธาาชายยะชายยะมังกราจันญาภวะเขชายยะชายยะวะรุณณยักเถชายยะชายยะรักษาเสสุละคุปชเตชาชายยะชายยะพัมเมนทัคนาชายยะชายยะราชาธิราชสชายะชายยะปาทวิงสัพพัง ชายะชายะอารหันตาปัจเจกพุทธ,ธาสาวังชาย,ชยะชายะมาเหสุโ,โรหาโรหะลินเทวาชายะชายะพัมมาสุรโหชายะชายะนาโควิรุณหาโควิลูปะโคะจันทิมาลาวิอินโทจะวะนะอินโทจะ,ะทเวนะเตโยจะก,กุเวโรวะลุโนปิจะอัคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโะะรโรทตาลัะโกอัฐาระสัมหาเทวาสิทธิตาปะสาปะสาอาทโยอิสีโนสาวากาสภา ชัยะราโมพระวันตุเตชัยะธรรมโมจะสังโฆจะทัะปาโลจะชัยะกังเอเตนะชัยะเตชนยะชัยะสดีพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตชนะโหตุเตชัยะมังคลังชัยโยปิพุทธศะสิลิมาโตอะยามาราสจะปาบิมาโตมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปโมทิตาชัยะตถาพรมมะขนาเมหิีโน ชายโยปิพุทธะสัสสิริมาโตอายาม,มาราศจัปปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปปโมทิตาชยตาธาอินทขณามาเมหิสโนชายโยปิพุทธะสัสสิริมาโตอายามาราศจัปปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปปโมทิตาชยตาธาเทวข้าณาเมหิสโนชายโยปิพุทธะสัสสิริมาโตอายามาราศจัปปาปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปปโมทิตาชยตาธาสุปนาขณามาเมหิสโน ชายโยปิพุทธะสาวศิริมาโตอายังมาราสัจจปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปปโมทิตตาชยยะตถานาคะฆานามเหสิโนชายโยปิพุทธะสาวศิริมาโตอายังมาราสัจจปะปิมาโตปาราชโยอุโคสยามโพธิมันเดปปโมทิตตาชยยะตถาสุดพมมาค นาะมาเหษีโนชยันโตโพธิยามโมรีสักยานังนั้นที่วัตโนเอวังตะวัง,ว,ว,งวิชยโยโหหิชยัตสุชย,ยัมังคะเลอัปราชิตปตปันลังเกสีเสปฐวิโปคะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอัคปตปโตปโมทติสุนาขตังสุมาคานังสุปัตตังสุหุติตังสุคโนสมุโตจัสุย,ยตังพัมมะจาริสุปปะทักีนังกายกรรมังวาจากรรมังปะทักีนังปะทักีนังมนโมนกรรมังปณิทิเตปะทักีนาปะทักีนานิกัตตวานะลัพันตเทภานักิเนเตอัฏฐารถสุขีตาวิรุณหะพุุทธศาสสนอโล กิตาโหตะสหสัพเพหิยาติพิสุนันตุพนตัวเยเทวะอัศมิงฐานิอธิขตาทีขายุกาสัทธาโหตุสุขิตาโหตุสัพพะธาลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินะสัตตานังยากาจิปัตนาเตสังสเพปูเรนตุมโนรัฐายุตตะกกเลปวัตสันตุวัสังวัตสาวะราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพะธากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุยะถาหัง บทสวดธรรมนิยามะสุดตังเอวัมเมสุตังเอกังสามารถยังพระกวาสาวัตถิยังวิหราติเชตวะเนอะนากะปินที่กัดสะรามตีตตะโคพระกวาพิคุอามันเตสิพิขาวติ พระทันติเตติพิคูพระว้าตปัจจตสูงพระขวาวเอตัโวจะอุปปาทาวาพิกขเวตาทาคตานังอุปอนุปาทาวาตถาทัคตานังที่ตาวัสาธาตุธรรมะทีตาธรรมะนิยามตาสเพสังขาระอนิจจติตัณฑาคตโตอภิสัมพุทธติอภิสัมเนติอภิสัมพุทธิตตวะอภิสัมเณตวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปตตะเปติวิวรติวิภัจติตอุตานีกโรติสเพสังขาระอิจอนิจจติ อุปาทาวาพิกเวตาถาาตานังอนุปาทาวาแตถาฆตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยมตาสภเพสังขาราทุกขาติตังแตถาาโตอภิสัมพุทติอภิสัมเณติอภิสัมพุจิตาวะอภิสัมเณตาวะอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัตตเปติวิวารติวิภัจติอุตานิกาโรติสภเพสังขาราทุขาติ อุปาทาวาภิกเวตาถาคตานังอนุปาทาวาตถาาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตาธรรมะนิยามตาสเปธรรมะอนัตติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสัมเนติอภิสัมสัมพุชิตาวาอภิสัมเมตตาจิกติเทเสติปัญจเปติปัตตเปติวิวรติพิพาชติอุตานีกโรติสเปธรรมะอนัตติธาตมวะจัภะวะอัตมานาเตภิกขุภะขวโตภาสีตังอภิณัตุบทสวดพระเทกาลตตะคาถาวงเลแปล อติต่างนานาวาขัดเมือยานัณปติกังเถอ,อนาคตังบุคคลไม่ควรคิดตามสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาติตัมปะหินันตังอัปปตัญจะอ,อนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ล้าไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยทำมัาางตถาทัตถวิปัสติอัสังหิลังอสังกุปังตังวิทธามะนุการุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าใดที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นขอแนแคะเขาควรพ่อควดอาการเช่นนั้นไหมอาจเชว่ากิจจะมาตัดปังโคชัญญามาระนังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทาวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังฆารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสําหรับเราเอวังวิหารดิมาตาปิงอโหาระตะมาตันที่ต่างๆเวพทเทกระรัโตติสันโจอ,อติกะเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเลียผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกีิดขานทางกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราทีเดียวก็น่าชมบทถวดธรรมะสังเวคปัจ,จะเวกขณะวงเล็บแปสัพเพสังขารา,านิจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมะอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังสารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอาทุกวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังมรณะนังความตายเป็นของยั่งยืนอะวัดสังมายามะริฐตฐพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มะณะปะริโยสานังเมชีวิตตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตัางม,มีอนิย่ตาต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมะละนงังเมนิยะต่างความตายของเราเป็นของเทียมว่าต่ควรที่จะสังเวชอะยังกายโยอะจีรังร่างกายนี้มีได้ตั้งอยู่นล้อะเปตบิญญาณนขั้นปสัสจากวิญญาณฉุนโถอะอะอันเขาทิ้งเสียแล้วอะที่เสียสติจากนอนทับปัสวิงซึ่งแผ่นดินจะลิงฆาลังอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนผืน มิลัตถังหาประโยชน์มิได้อะน,นิจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปปาทะวะยะธรรมมโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสริมไปเป็นธรรมดาอุปปชิตตวานิรุตชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายได้เป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามะรันติจะสัตวทั้งหลายทั้งปวงกลาลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกําลังจะตายตะ เทวะหังมาริศสามิเรา,าก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถาสังโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสวดเมตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมัังสัพเพหิพาเตหิกัตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุพลตัวเยเทวะอสมิงคานีอธิกาตาทีคายุคาสัต หาหุนตุสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจนตุมาตาปีตาสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพยาติกาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจนตุสัพเพอายาติการสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพปิสาสัพเพยะขาสัพเพเปตานสุกิตาหุนตุทุกขาปมุจจนตุสัพเพอาจาริยุปัชชายะาสุกิตาหุนตุทุขาปมุจจนตุสัพเพนาขัตตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจนตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจนตุสัพเพสามตินังสมิัตุ บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสตัตโตอาคันติมายะอิติภะคะวานาะโมโพธิสัตโตออคันติมายะมายะอิติภะคะวานะโมโพธิสัตโตอาคันตมิมายะอิติภะคะวา,นะะวา,า,ะวาปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราาสีนีทุไปคาเลโพธิคาเลแตหิงตาหิงตาธรรมทานในนะาพระวันตุป,ปูชิตาสดิงกะรนเตถาวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวาการจัปพิคโวสารามิกาธนปฏิอุปัสสการขามาจะเทชานิขามาจะอิสราสัพปนาผูตาสุกิตาภะปันดุเตชะลาผู้ชายเยปิจะอันทสัมพวาสังเตทาชะตาอาทาโววปาติการนิญาณิการธรรมาวลังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสสากาลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมะธถาราจะปุกกะลาสังโฆหะตุสมมาโควาอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมิยลักขะตุสัตธรรมโมสัพเพปิธรรมะจารีโนวุทิงธรรมปะปุเนยามาธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสันนนนนหุุตสสัพพพเปปิิาาโทธศี สัมมาทารังปเวชฉันโตกาเลเทโวกับวัสตุวุติภาวายะสัตตานังสาม,มีทางเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจ,จังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมมีนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพา เทวตาอุโยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขับปตาเจนิทุกข้าพเาปตาเจนิพยาโสกัปปตาเจนิโสกานุตุสเปปีปานิโนเอตาวตาจะอมิสัมปตังปุญยะสัมปะทังสเพเทวานุโมทันตุสภพพะสัมปติสิทิยาทานังท่าทันตุสทายาสีลาลัคนตุสภาวะพาวนาพิรตาหุนตุขชนตุเทวตาคาตาสุมังคนคาถา หุนตุสัพพังสุมังค์ละลักันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสดทีฮุนตุนิรันตระฮุนตุสัพพังสุมังค์ละลักันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสดทีฮุนตุนิรันตระฮุนตุสัพพังสุมังค์ละลักันตุสัพพเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะสดทีฮุนตุนิรันตระสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจเตชนะละขามะทมีสัพพโส สัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังมันทำมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังมันทำมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังมันทำมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเจชนะละขังมันทำมิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะละขังมันทำมิสัพพโส สัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนระคังมรธมีสัพพะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเจเชนระคังมรธมีสัพะโสสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเจเชนละคังมรธรรมีสัพพะโส ด้วยอำนาาแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยยาประพุทธมนตนนี้ข้าพเจ้าขอน้อมกราวอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเิลิกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรค์คารายขออนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพาิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้เขาค่าปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสรมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมมมาังง่่นนนใพรรระธคคสสออแหเด็จ มาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมุเลตได้จัดตั้งขึ้นให้เปลี่ยมด้วยพุทธานุภาพ,พเทว,วานุภาพและลิตานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุประการเถิด